ชน์การที่ได้ปลงสลดสังเวชนั้นถือเป็นบุญเป็นกุศลเป็นการเตือนตนเป็นการทำให้ตัวเองนั้นคลายออกจากความยึดมั่นถือมั่นคลายออกจากการสร้างเวรสร้างกรรมสร้างบาปทั้งหลายทั้งปวงเป็นไปเพื่อให้เกิดเป็นปัญญาเป็นสติเพื่อจะปลดเปลื้องความทุกข์ที่พระพุทธเจ้าให้พิจารณาความตายบ่อยๆนั้นให้เกิดความไม่ประมาทเพราะมนุษย์นั้นมีแต่ความประมาทเมื่อเราประมาทแล้วเราก็จึงไม่มีสติเมื่อไม่มีสติเราก็จึงทำอะไรตามอำเภอใจเมื่อทำอะไรตามอำเภอใจก็มีแต่กิเลสเท่านั้นที่จะผุดโผล่เข้ามาในจิตใจเรานี่ก็เป็นสิ่งที่เราจะได้รู้ว่าเหตุผลว่าพระพุทธองค์ถึงให้ระลึกถึงความตายตลอดเวลาเพราะจะกลายเป็นไม่เปิดโอกาสให้กิเลสอกุศลจิตได้เกิดขึ้นตลอดเวลาก็จะเป็นการทำให้เรานั้นเป็นผู้มีสติและเราก็จะกลายเป็นผู้ไม่ต้องทุกข์ทรมานหากเราปล่อยเนื้อปล่อยตัวปล่อยใจปล่อยทุกสิ่งทุกอย่างไปวันเวลามาถึงเราก็จะกลายเป็นคนมีเรื่องราวค้างๆในจิตใจมากมายกว่าจะแกะกว่าจะลบกว่าจะล้างกว่าจะทำให้ออกจากใจเป็นเรื่องยากหากเราผูกพันเรื่องใดเรื่องหนึ่งแล้วเป็นเรื่องยากมากที่เรานั้นจะสลัดออกไปไม่ด้วยปัญญาด้วยอารมณ์ต่างๆอิทธิพลใดๆเหมือนกับหญิงกับชายที่มีความรักกันจะให้แยกจะให้บอกว่าไม่ใช่เป็นของเธอไม่ได้มีใครเป็นเจ้าของแม้ตัวเขาเองก็ไม่ได้เป็นเจ้าของตัวเขาเองแต่ถึงจะฟังอย่างไรก็ไม่มีทางที่จะตัดใจได้เพราะอำนาจแห่งกองกิเลสนั้นเข้าไปยึดแล้วก็จึงเป็นผู้ที่ครอบครองจึงกลายเป็นผู้เจ้าของจึงกลายเป็นผู้หวงแหนและเมื่อมีความคิดอยู่มีความยึดอยู่ตลอดเวลาอย่างยาวนานก็จึงกลายเป็นผู้ไม่สามารถสลัดความรู้สึกนี้ได้ก็จึงกลายเป็นอุปสรรคเหมือน